สวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2567 ตรงกับปีมะโรง มีสัญลักษณ์เป็นงูใหญ่ นาค เหรา หรือมังกร เป็นสัตว์ในตำนานของจีนที่สื่อถึงความแข็งแกร่ง อำนาจ ความรุ่งเรือง และความโชคดี ผู้คนที่เกิดในปีมะโรงจึงมักมีพลัง และบุคลิกที่โดดเด่น กล้าหาญ ทะเยอทะยาน และมักประสบความสำเร็จในชีวิต คนเกิดปีมะโรงในวันอาทิตย์และวันเสาร์ หรือเกิดเดือน 5 พฤษภาคม และเดือน 10 ตุลาคม ทำราชการจะมีอำนาจจะได้เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เป็นที่นับถือของคนทั่วไป แต่ให้ระวังในความโกรธง่ายหายเร็ว และมีอารมณ์ร้อนเข้าไว้ เกิดปีมะโรงในวันจันทร์หรือเดือน 6 และเดือน 12 ถ้ารับราชการทำเรือ สวนไร่นา หรือว่าค้าขายก็จะมีผลกำไรได้เงินทองมาก เป็นผู้มีบุญวาสนาชะตาดีให้รักษาข้อนี้ไว้ เกิดปีมะโรงในวันอังคารหรือเดือน 7 และเดือน 1 นั้นให้เร่งระวังสุขภาพร่างกาย เพราะมักจะมีโรคภัยเบียดเบียน ให้ต้องเสียเวลาและเสียเงินทองไป เกิดปีมะโรงในวันพุธ เดือน 8 และเดือน 2 บริวารมีก็เหมือนไม่มี เกิดปีมะโรงในวันพฤหัสบดีเดือน 9 และเดือน 3 เป็นข้าราชการทำไร่นาค้าขายดี เกิดปีมะโรงในวันศุกร์เดือน 10 และเดือน 4 มีใจเร็วด่วนได้ อาสาเจ้านายดี